บ่ฮู้คือกันว่าวันข้างหน้า คำว่าชนะจะหาเจอบ่ ทางเดินคนจน ทุกช่วงมีหลุมมีบ่อ อ้ายย้านบ่เหมาะ กับเจ้าเด้นา แต่อ้ายจำเป็นต้องฟันต้องฝ่า ด้วยมีภาระแบกไว้หลายอย่าง ลำบากคนเดียว หรือมีเจ้าเดินข้าง ฮู้บ่บางครั้ง อ้ายก็คิดหลาย ไปกับอ้ายบ่น้องสิก้าวไปกับอ้ายบ่ ไปกับอ้ายบ่น้องสิก้าวไปกับอ้ายบ่ พร้อมจะสู้ต่อ หรืออยากเปลี่ยนใจ เจ้าคบกับอ้ายมาดน ก็รู้ดีว่าจนจะตาย ไหวบ่ไหว อยากให้ทบทวน อีกที บ่ฮู้ต้องเจออะไรอีกบ้าง
ค่ะ
บ่ฮู้ความหวังมีหรือบ่มี ลำพังตัวเอง บอกได้ว่าลุยเต็มที่
นะคะและต่อด้วยละครจากศัตรูสู่หัวใจค่ะ
ห่วงแต่คนดี บ่ฮู้สิคิดจั่งใด ไปกับอ้ายบ่น้องสิก้าวไปกับอ้ายบ่ ไปนำอ้ายบ่น้องสิก้าวไปนำอ้ายบ่ พร้อมจะสู้ต่อ หรืออยากเปลี่ยนใจ เจ้าคบกับอ้ายมาดน ก็รู้ดีว่าจนจะตาย ไหวบ่ไหว อยากให้ทบทวนอีกที เดินข้างผู้ชายแบบนี้ คนดีจะรับได้ บ่
ครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ปาปัสสะนะมัตตังอาคามิสติอย่าหมิ่นว่าบาปเล็กน้อยแล้วจะไม่มีผล
ธรรมโนจุติโนจกาวติธรรมาธิปปติดานำความสุขมาให้ครับ
และสำหรับภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ ไปดูการทำลายสถิติโลกประเภทฝ่ายหญิงของอเลนกาอาร์นิกค่ะ นักกีฬาฟรีไดวิ่งชาวสโลเวเนียนะคะ ในการแข่งขันดำน้ำ Vertical Blue ซึ่งจัดขึ้นที่เกาะบาฮามัสค่ะ ใช้เวลาเพียง สาม นาที ยี่สิบแปด วินาที ดำลงไปที่ความลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หรือเทียบเท่าตึกสูง สามสิบสี่ ชั้นได้สำเร็จนะคะ ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนังสือเป็นเสมือนคลังที่รวบรวมเรื่องราว ความรู้ ความคิด วิทยาการทุกด้านทุกอย่าง ซึ่งมนุษย์ได้เรียนรู้ ได้คิดอ่าน และเพียรพยายามบันทึกภาษาไว้ ด้วยลายลักษณ์อักษร หนังสือแพร่ไปถึงที่ใด ความรู้ความคิดก็แพร่ไปถึงที่นั่น หนังสือจึงเป็นสิ่งมีค่าและมีประโยชน์ที่จะประมาทมิได้ ในแง่ที่เป็นบ่อเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ พระราชดำรัสของ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว